อันนี้คือเซรั่มของ Dior นะคะ เซรั่มชุดนี้ก็จะมี 3 ชิ้น ซึ่งจะมีกระเป๋าใส่เครื่องสำอางแถมให้ด้วยนะคะ เป็นกระเป๋าที่ขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ คือใส่เครื่องสำอางแบบได้จุใจเวลาเดินทางนะคะ อันนี้คือตัวเซรั่มค่ะ เซรั่มบำรุงผิว แล้วก็จะมีตัวนี้ Care Perfect ตัวนี้ แล้วก็มีตัวเซรั่มสำหรับดวงตานะคะ หลอดเล็ก แล้วก็เซรั่มสำหรับใบหน้า นี่ค่ะ มี 3 ชิ้น เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้ดูนะคะว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่ค่ะ ก็ตัวนี้จะไม่ได้ เพราะว่าสั่งของหลายชิ้นเกินจำราคาไม่ได้ อันนี้น่าจะ100ต้นๆนะคะ100กว่ายูโร แต่ก็ถือว่าใช้คุ้มเพราะว่าใช้ได้นานค่ะ